ท่านผู้ชมครับเพื่อนๆครับ ก่อนอื่นอย่าลืมนะครับ กด subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้เราได้ทดสอบเกมใหม่กันอีกหลายๆเกมครับ ที่ starseed นะฮะ เราจะเข้ามาเนี่ย วันนี้เราค้นพบวิธีการพัฒนาตัวละครอย่างอย่างเร็วนะฮะ
調整列。
นี่ครับ พัฒนาตัวละครอย่างเร็ว ตอนนี้เรามีตัวละครที่เป็น ยู อาร์ แล้ว ไอเรนนี่เป็น ยู อาร์ แล้วนะครับ กับเซียเป็น ยู อาร์ แล้วสองตัวละครนะครับ ที่เหลือก็เป็น เอส เอส อาร์ หนึ่ง กับ เอส เอส อาร์ เรียงเรียงกันไปนะครับ นี่ฮะ เรียงเรียงกันไป วิธีการก็คือจะต้องไปสุ่มนี่ครับ ไปรับสมัคร ไปรับสมัครอย่างเร็วเลยนะครับ รับสมัครอย่างเร็วเลย นี่ฮะ รับสมัครอย่างเร็ว รับสมัครทีมโปรไซออนเนี่ยฮะ Android โปรไซออนเนี่ย ตั้งแต่รับสมัครแบบสร้างสรรค์นะฮะ รับสมัครจำนวนไอรี่ รับสมัครโปรไซออนทั่วไป แต้มมิตรภาพ ปลั๊กอินอะไรนะครับ ต้องอัดมาเยอะๆเลยครับ ต้องอัดมาเยอะๆเลย นี่ฮะ เรียกว่าแอดสุ่มมาเนี่ยนะฮะ จนกระทั่งตอนนี้หมดแล้ว เหรียญหมดแล้ว อัดมันจนเหรียญหมดแล้วนะ ที่เก็บไว้เป็นร้อยทั้งหมดแล้วนะครับ ตอนนี้ต้องใช้ไอ้นี่แล้ว ใช้เหรียญ Star C Star Bit แล้วนะครับ อ่ะ ลองดูนะครับ ลองดูอีก อีกสิบชิ้นนะ Star Bit นะครับ เอาละ เอาละครับ Star Bit มาแล้วครับ เปิดเลยนะฮะ เอ้า มีสีทองด้วย สีแดงด้วย เฮ้ย เอาละครับ นี่ฮะ ต้อง ต้องลุย ต้องลุย รับสมัครมาเยอะๆ เพื่อจับเขาเอามารวมเป็นจาก เอส อาร์ ก็เป็น เอส อาร์ หนึ่ง เป็น เอส เอส อาร์ เอส เอส อาร์ ก็เป็นเอสเอสอาร์
このカバンの秘密をお教えし。
หนึ่ง นะ เอส เอส อาร์ หนึ่ง ก็ไป ยู อาร์ เนี่ยฮะ มีวิธีเดียวที่เราจะทำได้ได้เร็วนะฮะ
私の名はベルベ。
ต้องรับสมัครเยอะๆ เพื่อที่จะเอาการ์ดที่เหมือนกันเนี่ย
次のた。
เอามารวมกันนะฮะ นี่ครับ อ่า นี่ได้สองตัวเลย ได้สองตัวเลย แอสเนีย ใครเอ่ย แอสเนีย ได้ไอเรนมาป่ะเนี่ย แอสเนียเนี่ย
ダイナミックカーボンに秘められた無限の可能性をお見せします。
ได้ไอเรนมันจริงๆด้วยไอเรนเป็น ยู อาร์ แล้ว อ่า ดีครับ ต้องเอา ยู อาร์ กับ ยู อาร์ มารวมกันเป็นอะไรอ่ะ เป็น แอล อาร์
アスニアが誇る戦闘プロキシ
นี่ ได้มาแล้วได้มาแล้วนะครับ
アイ。
นี่ เนี่ยพวกไดอาน่าอะไรพวกนี้ได้หมดครับ ระดับ เอส เอส อาร์ เนี่ย เนี่ย ก็ได้สองนะใช่ไหมครับ นี่ครับ ได้ เอส เอส อาร์ มาสองนี่คุ้มมากเลย คุ้มมากเลย เสร็จแล้ว เนี่ย เสร็จแล้วแอดก็ไปทำ เนี่ย ไอตัวที่โปรไซออนเนี่ย เห็นไหมครับ
調整列。
ได้ที่โปรไซออนเนี่ยแล้วก็ไปจัดการโปรไซออนเนี่ย
もう少し強く。
เลื่อนระดับซ้ายสุดนี้นะครับ ตอนนี้เราก็มาดูว่าอะไรที่เลื่อนระดับได้ ตอนนี้ไอรัสเลื่อนได้ แต่ว่าไอรัสเลื่อนเนี่ย มันจะต้องใช้ เอส เอส อาร์ หนึ่ง เนี่ย สอง สองชิ้นนะครับ เอส เอส อาร์ หนึ่ง สองชิ้นเพื่อจะมารวม รวมเอาไอรัสให้เป็น ยู อาร์ แต่คราวนี้ของไอรัสไม่มีเลยก็จะต้องไปใช้ เอส เอส อาร์ หนึ่งของใครก็ได้มาสองชิ้น แต่แอดว่าจะยังไม่ทำนะครับแอดจะยังไม่ทำนะตัวอื่นล่ะ ตัวละครอื่นก็เหมือนกันครับ เอส เอส อาร์ หนึ่งไปเป็น ยู อาร์ เนี่ย เนี่ย Bill High Stop Seal เฮ้ยแต่ Snop Seal ตัวนี้มีสองอันนะ ถ้าไม่ได้เหมือนกัน เอา Snop Seal ไปเป็น ยู อาร์ ก็ไม่ได้ เพราะจะต้องไปใช้ของ Bill High หรือ อ๋อ มี Snop Seal อยู่นี่ตัวหนึ่งนะฮะ มี Snop Seal เอส เอส อาร์ หนึ่งตัว แต่ว่า Snop Seal นี่หาง่าย แอดไปทำที่หลังก็ได้ เพราะหาง่าย เดี๋ยวเวลาเราไปรับสมัครก็มีเยอะนะฮะ แล้วก็เสร็จแล้วแอดก็ไปพัฒนาตัวละครจนกระทั่ง เห็นไหมครับ ตอนนี้ไอเรนเนี่ยเป็น ยู อาร์ เลเวลเป็น เจ็ดสิบเอ็ด แล้วนะครับ เป็น เจ็ดสิบเอ็ด แล้ว แล้วก็เซียเป็น ยู อาร์ หกสิบสี่ เออเดี๋ยวเซียตามไปเป็น หกสิบห้า หน่อยดีกว่า นี่ฮะ อ่ะ เอาแค่นี้ก่อน แล้วเดี๋ยวค่อยมาลุยกันนะครับ หกสิบห้า อาจจะหมดแล้วนะเนี่ย นะ เพราะช่วงหลังเนี่ย การอัพตัวละครจะใช้ตัวนี้เยอะฮะ ใช้การ์ดตัวนี้เยอะ อี เอ็กซ์ พี นะครับ อี เอ็กซ์ พี เนี่ย คู่มือกลยุทธ์เนี่ยนะครับ ใช้เยอะหน่อย อ่ะ โอเค พอพัฒนาตัวละครเสร็จแล้วเอาไปทำอะไร มันก็เป็นหลักการเดียวกันเหมือนกับ Langrisser หรือเกมอื่นๆนะครับ พัฒนาตัวละครให้สูงสุดเราก็ไปลุย ไปลุยด่าน ไปลุยด่านตามเนื้อเรื่องกันครับ รับของรางวัลก่อนอ่านไว้เยอะ อ่า รับให้หมด อ่า เลเวลขึ้นเป็น ยี่สิบเจ็ด แล้วนะครับ ยี่สิบเจ็ด แล้ว แล้วก็พาคุณผู้ชมไปนี่เลย โจมตีเลย ตอนนี้ที่ sector สี่ นะครับ sector สี่ เนี่ย แอดลุยมาจนถึงที่ด่านที่เท่าไหร่แล้วล่ะ ด่านท้ายแล้วอะ ยี่สิบเก้า ด้วยไงเนี่ย เมื่อกี้ลืมให้ดูนะครับ เมื่อกี้ลืมดู อ่ะ ลุยเข้าไปก่อนหนึ่งด่าน เดี๋ยววันนี้ลุย ลุยบอสเลยครับ ด่าน ยี่สิบแปด สี่ทับยี่สิบแปด เออ เหลืออีกสามด่าน ด่านนี้ ยี่สิบแปด นะ เดี๋ยวต่อยี่สิบเก้าสามสิบ
そう聞いてほしいの。
อัดบอสเลย
私の力で未来を切り開きます。
เพราะว่าการผ่านด่านตามเนื้อเรื่องนี่มันมีผลกับเกมอย่างมากนะครับ
集中。
มีผลอย่างมากเลย เพราะว่าอันนี้ชนะแล้วนะครับ ชนะแล้ว นี่ชนะแล้วนะครับเห็นไหมครับ
もう少し演奏してもいいかな。
ชนะแล้ว แล้วก็ดูสถิติ สถิติเนี่ย ไอไอเลนเนี่ยลุยไป ยี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ นำหน้าเลยตามด้วยแอมโบเซียแล้วก็เซียนะฮะ ก็เราไปดูซิว่าถ้าเราออกไปดูตอนนี้เราอยู่ที่ ที่เท่าไหร่เอ่ย sector สี่ stage ยี่สิบเก้า นะครับ ลุยเลย stage ยี่สิบเก้า ลุยเลย ลุยเลย ลุย stage ยี่สิบเก้า เอาละครับโจมตี โจมตีโจมตี
いや、
เอาละครับเสร็จยี่สิบเก้านี่ไม่น่าจะยากนะครับไม่น่าจะยาก เพราะว่าตอนนี้ตัวละครเราเป็น ยู อาร์สองแล้ว
これが戦争だ。
นะฮะอันนี้คือเสน่ห์อย่างหนึ่งของ starseed นะครับ
ちゃんと
เชื่อว่าไม่แน่ว่าต่อไปเนี่ยแรงทิเซอร์อาจจะพัฒนาเป็น
永遠にこうして。
เป็นเนี่ยเป็นยูอาร์
これからも最前線に立って
เป็น L เป็นอะไรพวกนี้ยูอาร์
勇猛果敢に戦うぞ。
แอล แอล อาร์อะไรพวกนี้ฮะ ต่อไปเป็น stage สุดท้ายครับ stage สุดท้ายเนี่ยจะได้รางวัลชิ้นสุดท้ายก็คืออันนี้รางวัลสุดท้าย ก็คือตัวรับสมัครโปรไซออน นะครับเอาละ ลุยเลย stage สุดท้าย ลุยเลยลุยเลย ลุยเลยด่านสุดท้ายแล้วเจอบอสกันหน่อยบอสเพิ่งเลเวลห้าสิบสี่นะครับ ห้าสิบสี่ เอาละครับช่วงเจอบอสนี่จะมีการโหลดช้านิดนึงเอาละครับ เฮ้ยบอสนี่เหมือนกับ คล้ายๆกับ อะไรนะ เอ่อ
かかってきてください。
คล้ายๆกับตัวละครที่เป็นเพื่อนของกัปตันอเมริกา ชื่ออะไร ลืมชื่อแล้ว
接近禁止ですよ。
เออคล้ายๆเลยที่เป็นดัดแปลงทหารดัดแปลง
これで私の力で未来を切り開きます。
อ่า เสร็จยังเสร็จยัง หายเก่งอ้าวความหน้าไปแล้วเรียบร้อยนะครับก็เป็นอันว่าผ่านด่านที่
できれば
ผ่าน sector สี่เรียบร้อยนะครับ sector สี่ผ่านเรียบร้อยปลดล็อก
そのままずっと凍りついたままでいてください。もう
ก็จะปลดล็อก
私の目の前に現れない。
เมไลซ่าเมลิซ่านะครับเมลิซ่าในเนื้อเรื่องนะครับปลดล็อกไป นี่ครับปลดล็อกเสร็จเรียบร้อยเราก็ตอนนี้ ต่อไปก็จะเข้าไปเคลียร์ด่านหนึ่งนะไอ้ด่านหนึ่งของ sector ห้านะครับ sector สี่จบไปหมดแล้ว นะตอนนี้เราไปดูว่าถ้าเราผ่าน sector สี่เนี่ยไอการที่ลุยผ่านด่านเนี่ยมันมีผลอย่างไร มันมีผลไอ้นี้นะครับมีผลต่อแอสเนียเนี่ยอันนี้ครับแอสเนียเนี่ยเราเข้าไปในเมืองของแอสเนีย เนี่ยพอเข้าไปในเมืองของแอสเนียเนี่ยครับเห็นไหมฮะ เนี่ยมันจะเปิดพวกนี้ เปิดศูนย์ปฏิบัติการขนส่งกองกำลังเปิดศูนย์เปิดใช้เปิด academy เปิดศูนย์เกมยังเหลืออีกสอง สอง สองศูนย์ก็คือศูนย์วิจัยซึ่งจะปลดล็อกศูนย์วิจัยต้องผ่าน อ่า sector ห้า ด่านสิบเก้านะครับแล้วก็ไปปลดแอสเนีย plant ที่ sector หกด่านสามปลดให้หมดนะฮะตอนนี้ ได้รางวัลแล้วเก็บเลยเป็นรางวัลของเฟยนะครับเฟยรับเลย เนี่ยเพราะทุกวันเนี่ยต้องเข้ามาที่ ที่ที่เมืองตรงนี้แอสเนียเนี่ยครับเพราะเข้ามาเพื่อมารับรางวัลมาเช็คนะแล้วต้องทุกวันก็ต้องเข้ากิวอันนี้แอดเข้าไปแล้ว นะกิวนี้เข้าไปแล้วไปปฏิบัติการกิวเรียบร้อยแล้วไปต่อสู้กับบอสนะฮะ เรียบร้อยแล้ว นะฮะ ค้นเสบียงค้นเสบียงก็ไปมาแล้วนะครับนี่ครับหมดแล้วเรียบร้อยเรียบร้อยหมดแล้ว นะ ค้นหาโค้ดปรับปรุงนี่ ต้องปลดล็อกได้ที่ ต้องเรามีตัวละคร ยู อาร์ หนึ่ง นะฮะถึงจะทำได้ ก็รอไปก่อน นะอย่างอื่นก็ไม่มีอะไร Arena Arena ก็ปลดล็อกหมดแล้วอ่ะ โอเคครับเนี่ยครับ ประมาณนี้เลยประมาณนี้เลยนะครับการพัฒนาทีมโปรไซออน ก็เพื่อที่จะ ทำให้ตัวละครเราแข็งแกร่งแล้วก็จะลุยด่านผ่านด่านเนื้อเรื่องนะครับ รับรางวัลรางวัลพวกนี้ก็เป็นอุปกรณ์เสริมที่ทำให้เราพัฒนาตัวละครของเราได้เพิ่มไปเรื่อยๆให้แข็งแกร่งขึ้นเรื่อยๆนะครับ พัฒนาโปรไซออน นี่ฮะ level up หกสิบห้าแล้วใช่ไหมครับอ้าวเอาหกสิบห้าให้หมดเลยพอไหมเนี่ยเฮ้ยได้อยู่ หกสิบห้า หกสิบห้า ตัวละครห้าตัวละครนี้เป็นตัวละครหลักที่เราพาเข้าไปลุยนะครับอ่ะหกสิบห้านี่ครับ เอาละ สำหรับคลิปนี้ก็คงประมาณนี้ก่อนนะครับ guideline ให้คุณผู้ชมกับเพื่อนๆที่เป็นมือใหม่เพิ่งมาทดลองเล่น starseed ใหม่ๆได้รู้ว่า ได้พอมาเห็นแนวทางว่าเราจะจัดการกับไทม์ไลน์ของเนื้อเรื่องอย่างไรนะครับไปจัดการบอสของแต่ละ sector อย่างไร อันนี้กรณีนี้คือ sector สี่บอสก็ไม่ได้ยากแต่เราต้องพัฒนาตัวละครเราให้สูงไว้นะครับ ก็หวังว่าน่าจะสนุกสนานกับ starseed พอสมควรนะครับพอสมควรทีเดียวแหละก็พบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ